เดี๋ยวคลิปนี้เรามานั่งพูดคุยเรื่องยางน่าปลูกในปีอกอก เป็นเช่นไร เดี๋ยวพบกันครับ
สวัสดีครับ แหมโนรูนะ พายุโนรูนะเล่นงานซะโอ้โหแต่บ้านผมก็โดนมาหลายวันเหมือนกัน อ่ะพี่น้องครับ เนื่องจากว่า นะเกริ่นมานะเปิดมาบอกว่า ยางน่าปลูกของปีหกหกนะครับนะ คืออย่างนี้ครับมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับ ตามผมเข้ามาว่า ระหว่างสองห้าหนึ่ง กับสามเก้าศูนย์สี่นะครับ คืออะไรชัดเจนกว่านะครับ คือต้องบอกกับพี่น้องตรงๆอย่างนี้ก่อนนะครับว่า แถวบ้านผมเนี่ย นะครับ เรื่องของสามเก้าศูนย์สี่เนี่ยยังไม่มีนะครับ ผมก็พยายามสืบหานะในบริเวณใกล้เคียงเพื่อนฝูงนะที่พอรู้จักนะในเขตอำเภอบ้าง นะ ไม่มีครับ คือพูดง่ายว่า เหมือนกับบางบางคน ไม่ใช่บางคนสิหลายคนเนี่ยบอก มีด้วยเหรอ <laughs> ถามผมนะ มีด้วยเหรอยางสายพันธุ์นี้นะ แต่ในกรณีนี้นะครับ ผมจะพูดถึงยาง สายพันธุ์สามเก้าศูนย์สี่นะครับ ผมพูดตามข้อมูลนะครับ เพราะจะให้ไปถ่ายต้นจริงๆยังไม่มีนะครับแต่บ้านผมยังไม่มีนะครับ สามเก้าศูนย์สี่กับปันเฉลิมพระเกียรติ นะครับ ก็บอกว่า เอาเอาสามเก้าศูนย์สี่ก่อนนะครับสามเก้าศูนย์สี่เพิ่งถูก พัฒนาและวิจัยขึ้นมาในยุคที่เมื่อไม่นานมานี้เองนะ เอาเป็นว่า ครั้งแรกที่นำนำมาประกาศใช้นะโดยกยตนะ แสดงว่าเขาทำการวิจัยมาแล้วเป็น สิบยี่สิบ ปีแล้วนะครับ แล้วก็เขาวิจัย ในดินแดนภาคอีสาน ด้วยนะครับภาคเหนือด้วย เพราะฉะนั้นไอ้สามเก้าศูนย์สี่นี่ถือว่าเป็นเป็นยางที่ถูกวิจัยขึ้นมา แล้วก็นำไปปลูกทดลองกันจริงๆในแทบ ทั่วประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเขา ผมจึงคิดว่า ถ้าใครจะปลูกนะนี่คือท่านไม่ต้องไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะเอาเอาเป็นข้อมูล สามเก้าศูนย์สี่นะถือว่าเป็นยางที่ถูกพัฒนาและวิจัยขึ้นมาในยุคที่ ยางปลูกทั่วประเทศแล้วไง ก็ถือได้ว่านะครับ สามเก้าศูนย์สี่นี่ถือว่าตอบโจทย์นะ อ่ะใครจะปลูกยางนะปีอกกนะครับ ก็ลองดูครับนะถ้าเป็นพี่น้องทางภาคเหนืออีสานนะครับส่วนภาคใต้ก็ลองได้นะผมว่านะแต่สามเก้าศูนย์สี่กับเฉลิมพระเกียรติถูกพัฒนาและวิจัยขึ้นมา ในยุคที่ปลูกทั่วประเทศแล้วนะเพราะฉะนั้นนะ พี่น้องที่อยู่ทางภาค เหนือหรือว่าภาคอีสานนะก็น่าจะลอง นะผมว่านะ สามเก้าศูนย์สี่นะ กับเฉลิมพระเกียรติดูนะครับแต่ถ้าถ้าใครคิดว่าปลูกสองห้าหนึ่งก็ใช้ได้ก็ไม่มีปัญหาครับก็ลองได้เลยนะครับนะถ้าเป็นการวิจัย จากกยตนะครับกยตจะทำการวิจัยยางแต่ละสายพันธุ์นะกว่าจะที่จะนำออกมาใช้งานนะนะครับ ก็กินเวลาหลายปี คือตั้งแต่เริ่มที่จะ ตัดต่อสายพันธุ์เสร็จ นะก็จะต้องนำไปปลูกนะในพื้นที่อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะครับก็ว่ากันไปนะครับ ปลูกแล้วก็ติดตามผลว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ก็คือให้พี่น้องชาวสวนนี่แหละไปปลูกในในที่เข้าโครงการกันนะครับนะครับ ก็ติดตามผลดู ว่าต้นโตประมาณนี้เจอปัญหาอะไรบ้างนะจนกระทั่งไปถึงเบิกกรีดกรีดแล้วให้น้ำยางยังไงในในบริเวณพื้นที่แบบนี้อากาศแบบนี้ เนี่ยครับคือหลักการวิจัยนะของการวิจัยปัญญางนะครับ เขาก็จะจดบันทึกเรื่องราวต่างๆนะว่ามันมีปัญหามันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงนะครับ แต่ อ่าอ่ะอกร้อย กับสองห้าหนึ่งเนี่ยถือว่า อันโด่งดังอยู่นะถือว่าทุก หลายคนก็ปลูกกันอยู่นะครับ อ่าโดยเฉพาะอกร้อยเนี่ยแน่นอนครับอกร้อยเนี่ยอุ้ยมายาวนานนะครับ สองห้าหนึ่งก็วิจัยที่ปักใต้นะครับนะคือ ก็ไปปลูกในดินแดนปักใต้นะ เพราะฉะนั้น เขาก็วิจัยเขาก็รู้เฉพาะที่ในปักใต้ไง เพราะ นะฮะยางที่จะ ปลูกทั่วประเทศ ก็เริ่มตั้งแต่พศอะไรครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบนะถ้าผมจำไม่ผิด นะคือมันมีนโยบายนโยบายว่าสามารถที่จะนำยางไปปลูกกันทั่วประเทศนะครับ แล้วกว่าจะปลูก ในพื้นที่เต็มเต็มพื้นที่นะกันจริงๆอ่ะมันก็สี่สิบกว่าไปแล้วถูกไหมครับ เพราะนั้นช่วงแรกครับสายพันธุ์ยางที่ที่นำเข้าไป ก็นำไปจากปากใต้ไงครับ นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอกร้อยนะสองห้าหนึ่ง อย่าลืมนะครับว่าสองสายพันธุ์เนี่ยเขาวิจัยที่ปากใต้ นะครับ เพราะฉะนั้นบางที อ่ะโอเคดินดินอาจจะเหมือนกันแหละแต่อากาศอันนี้แน่นอนครับอากาศ นะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นบางทียางมันอาจจะปรับตัวไม่ได้นะครับ ในช่วงแรกนะ อ่าส่วนส่วนคนที่ปลูกสองอันหนึ่งแล้วได้ผลดีนะในในภาคอื่นนะครับ ก็ถือว่านะก็ถือว่าดีนะครับถือว่าโชคดีแต่แต่ช่วงแรกๆอ่ะส่วนส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหากันนะ นะหน้าตายนึ่งบ้างละ ยางต้นมันแคละเกร็งอะไรอย่างเงี้ยเหล่านี้ครับนะก็เจอกันบ่อยนะช่วงแรกช่วงแรกของการปลูกยางตัวประเทศนะ พอขึ้นไปทางภาคอื่นนะครับ เพราะ บางทียางมันไม่คุ้นชินกับอากาศไงครับ ถ้าบ้านผมเนี่ย ฤดูหนาวเนี่ย ก็แค่เย็นๆเนี่ย มันไม่มันไม่ได้หนาวแบบ นะมันเย็นๆนะ แต่พอพอไปทางภาคอีสานทางภาคเหนือเป็นไงครับพอหนาวหนาวจัดนะ บางทีต้นยางมันปรับ ไม่ได้นะแต่ตอนนี้มันมันก็คุ้นชินบ้างแล้วแหละผมว่า บ้านผมเนี่ยเขาก็จะ หาเน้นไปทาง สองห้าหนึ่งนะอย่างที่บอกนะอย่างที่พี่น้องเห็นในหลายๆคลิปนะที่เกี่ยวกับยางอ่ะ ก็ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะ เหมือนกับ เชียร์ <laughs> ออกตัวเชียร์สองห้าหนึ่ง ก็เพราะว่าสองห้าหนึ่งนะครับ แถวบ้านผมเนี่ย ก็จัดอยู่ในถือว่าใช้ได้นะครับนะใช้ได้ แต่ทีนี้ครับ ก็มีคอมเมนต์ประมาณเหมือนกับ บอกกล่าวนะว่าว่า บางพื้นที่นะผมก็ไม่รู้นะครับว่าท่านอยู่ที่ภาคไหนนะครับ บอกว่ามันตายนึ่งบ้างแหละนะหรือว่า หน้ามันแห้งนะประมาณนี้ครับนะมันไม่ค่อยออก นะประมาณนี้ ก็ใช่ครับ นะ แต่บ้านผมเนี่ยมันก็มีนะแบบนั้นนะมันก็มีบ้างนะครับนะ แต่ถ้าดูโดยรวมแล้วนะตั้งแต่เปลือกแรก ที่เปลือกสอง ก็ยังถือว่า ถือว่ายังมี เปอร์เซ็นต์ดีกว่ายี่ห้ออื่นนะโดยเฉพาะ สามพันหนึ่งเนี่ยนะ เดี๋ยวผมเพิ่งเพิ่งปรับปลอบใจคนปลูกสามพันหนึ่งนะใช้คำว่าปลอบใจ คือ สามพันหนึ่งนะถ้าถ้ายิงยาวๆเนี่ยมันยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ช่วงนี้มัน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 ยังไงอะ บางทีมันเหมือนจะดีแต่เอาอีกแล้วมันเริ่มหน้าแห้งไปอีกแล้วนะครับ นะอันนี้ก็ไม่รู้นะมันเป็นเพราะอะไรนะ เพราะสามพันหนึ่งเนี่ยมันมันเพิ่งจะ มันเพิ่งจะเข้ามานะครับ โดยเฉพาะบ้านผมเนี่ย ก็เพิ่งจะเพิ่งได้เบิกกรีดกันไปได้ไม่นานนะครับ ทีนี้มาที่สามพันหนึ่งกันสักนิดหนึ่งนะครับนะ สามพันหนึ่งเนี่ยตามข้อมูลที่ผม พอรู้นะครับนะ จากที่ศึกษาอยู่ มันเป็นสายพันธุ์ยางที่ไม่ได้ผ่านการวิจัยโดยกยตนะครับ คือแน่นอนครับสายพันธุ์ยางเนี่ยมัน เอกชนเขาก็ทำได้ไงนึกออกไหมครับ ถ้าท่านมีความรู้ทางด้านติดตายาง ท่านก็ทำได้ โดยโดยการที่ท่านไปเอาลูกยางมาเพาะเพาะแล้วท่านก็ไปเอากิ่งตามา ติดตา แล้วท่านก็ตั้งชื่อขึ้นดิ นะท่านก็ตั้งชื่อขึ้นได้เลยว่าเป็นชื่ออะไรนะแต่ท่านต้องรู้นะมันเป็นสายพันธุ์อะไรนะตามันนะเป็นสายพันธุ์ของอะไร ลูกมันเป็นลูกยางของอะไร นะแล้วท่านมาผสมกันนะ ถ้าหากว่ามันได้ผลถ้าหากว่าท่าน ดูแลเลี้ยงดูดีนะสายพันธุ์กิ่งตาดีนะ เป็นเป็นยางที่เราพัฒนาขึ้นเองยาง ที่จังหวัดตรังนะมีอยู่เจ้าหนึ่งนะที่ผมพอรู้ก็คือโกกำไงครับ ยางของกูขำแกก็ตั้งชื่อของแกว่า เก ที สามหนึ่งหนึ่งเห็นไหมครับ นะท่านก็ทำได้แกก็ทำได้ทั้งนั้นนะครับนะ แต่นั่นแหละ ทำแล้วนะมันมันจะได้ผลยังไงอันนั้นนะมันขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาหรือว่าทดลองทดสอบกันมานะครับ แต่ทีนี้ครับสามพันหนึ่งเนี่ย มันเหมือนเอกชนนำเข้ามาจากมาเลนะครับ แล้วจากนั้นก็ไม่รู้ว่าใครมาทำต่อกันอีกนะมัน เพราะมันมีความโด่งดังในยุคนั้นเหตุผลก็มันมีการรีวิวในออนไลน์นี่แหละในระบบออนไลน์ YouTube Facebook นี่แหละนะรีวิวว่ามันต้นโตมันออกอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ ก็ก็หลงไหลกันสิทีนี้นะก็มีความต้องการ พอมีความต้องการทีนี้ กลุ่มผู้ค้าเขาก็กันมีผู้ซื้อนะ ของค้าขายเนี่ยพอมีคนซื้อนี่มันก็ เขาไม่รู้ว่าต้นตออะไรยังไงนะมั่วไปหมดครับช่วงนั้น แล้วแพงด้วยนะ ผมเนี่ยโดนก็ไปต้นละ สามสิบกว่าบาทนะ นะในสมัยนั้นนะถือว่าแพงนะสามสิบกว่าบาทนะโอ้โหเลยนะครับแต่ก็มีหลายท่านนะบอกผมมาว่าได้สายพันธุ์มาจากมาเลครับ ถ้าจากมาเลก็คงจะเบาใจได้นะครับ แต่แต่เดี๋ยวบอกได้ในไทยน่ากลัวสิโอ้ก็ก็ดูไปยาวๆไงครับนะ ผมก็ไม่กล้าบอกว่ามันมันเป็นอย่างไรกันแน่นะ เพราะของผมเองเนี่ยก็ช่วงนี้อย่างที่บอกครับ จากที่มันดูเหมือนว่ามันจะจะออก ออกอยู่นิดๆแล้วนะ เรียบร้อยอีกแล้วครับนะ มันมันเหมือนกับมันมันแห้งไปนะอันนี้ก็ต้องดูยาวๆครับนะอย่าอย่าอย่าด่วน ใจร้อนนะแต่ถ้าใครยังไม่ปลูกดีนะอยากจะปลูกอ่ะ นะก็ก็ลองนะถ้าเป็นพี่น้องทางฝั่งอีสาน หรือว่าไปทางฝั่งภาคเหนือนะครับนะ ก็ลองสายพันธุ์ที่เขาวิจัยขึ้นในยุคยุคนี้นะ ก็คงจะเป็นสามเก้าศูนย์สี่นะ ส่วนถ้าอยากจะปลูกยี่ห้ออื่นดูบ้างก็ก็สามารถปาไปผสมประสานกันได้นะอย่างของผมเนี่ย ของผมเนี่ย สามสามยี่ห้อนะจริงๆอยากอยากจะปลูกสี่นะแต่มันหาไม่ได้ในช่วงนั้นนะ มีอะไรบ้างมีสามพันหนึ่งมีหกร้อยนะมีสองห้าหนึ่งนะครับ จริงๆอ่ะผมอยากจะได้อีกหนึ่งสายพันธุ์ก็คือ สองสามห้า นะครับแต่มันหาไม่ได้ช่วงนั้นนะเนื่องจากต้องสั่งนะแต่นี่เราเราเอาน้อยๆนะเขาเขาก็ไม่ทำให้นะครับต้องต้องเป็นปันเป็นปันกล้าขึ้นนะเขาจะทำแต่สามเก้าศูนย์สี่อย่างที่บอกครับมันเป็นลูกผสมของสองสามห้าด้วยนะ นะ สองสามห้ากับอะไรแล้วนะจำไม่ได้แล้วนะเข้าไปดูข้อมูลได้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับนะไม่รู้ยาวอีกแล้ว <laughs> อ่ะ ถือว่าเป็นการพบปะนะพูดคุยวิเคราะห์กันนะลองดูครับ นะส่วนพี่น้องที่น้ำท่วมอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับนะพี่น้องนะ สู้กันต่อไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับนะเผื่อมีอะไรข่าวใหม่ๆเราจะมาแจ้ง จะมาบอกกล่าวกันพูดคุยกันโอเคครับ พบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ